สวัสดีครับวันนี้ได้อยู่กับผู้ช่างต้นทาทาเซอร์วิสชนบุรีนะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่คันนี้รถถายนะครับอันนี้ไม้น้อยนะครับเพียง20,000กิโลนะครับ20,000กิโลนะฮะรถใหม่นะครับเครื่องยนต์ทาทาดีเซล2.2นะครับตัวนี้รถสวยๆนะครับมาดูภายในนะฮะภายในเบาะเบิกโอเคนะครับไม่มีขาดนะฮะเอกสารพวกคู่มือวารันตีครบนะฮะ มาดูไม่กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูนะครับเรืนะ่องดีนะครับแอร์เย็นเดีด่ยวพร้อมนะฮะดีนะครับมาดูกันยากาภายนอกบ้างนะ รถเดิมๆถ้าไม่มีชนนะฮะนี่เราแค่เอามาขัดสีอย่างเดียวนะฮะดูนะฮะไอ้ใสเลยนะครับอันนี้ก็จะมีบุบๆนิดๆหน่อยๆนะครับภายนอกอ่ดูนะครับฟับงเสียงเครื่องกันนะัะ ตัวนี้เป็นตัวเพาล r อยนะฮะเครื่องยนต์2.2อคอมมันเร็ว140แรงม้านะครับตัวนี้อันนี้เพาล r อยแท้จากโรงงานนะฮะจะเป็นสัญ,ญลักษณ์จะเป็นประมาณนี้นะเฮฟวี่ดิวตี้นะครับตัวสีส้มนะฮะมันจะกะโดยรอบรอบร,อบรถก็ประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อไ,ได้นะครับ เบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์สองสี่ตัวนะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์สองนะฮะช่างต้นทาทาชนบุรีนะครับดีครับ